ຂ້ອຍເຄີຍເຮັດແລ້ວຂ້ອຍເຄີຍ ຊ່ອງເຄີຍລົ້ມສອງເທື່ອ ຂ້ອຍເຮັດມາສອງ ສອງ ມາສອງເທື່อ ລົ້ມໝົດ ໃຊ້ເວລາກິນໄປສອງເດືອນປາຍ ຕອນນັ້ນຫັ້ນນ່າ ກໍຮູ້ສຶກວ່າເງິນກໍໃກ້ຊິໝົດແລ້ວແຫຼະ ກໍໃຊ້ເງິນກ້ອນສຸດທ້າຍໃນການເຮັດ YouTube ເຮົາເຮັດ YouTube บ่ได้ว่าเราสิสบายไปทุกอย่างเดะ เราต้องขยันนำ ขยันถ่ายคลิป เมื่อยเมื่อยก็อดเอา ก็เฮ็ด YouTube มานี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรับ แรงกดดันจากคนเบิ่งบางที เพราะว่าคนเบิ่งบางคนก็อาจจะเว้าแต่แนวลบลบ
ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນທຸກຄົນ ອ່າ ມື້ນີ້ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ໜຶ່ງເນາະທີ່ມີໂອກາດມື້ສັນວັນດີເນາະ ເຊິ່ງວ່າພວກເຮົາສອງຄົນ ສອນແລ້ວກໍສິນເນາະ ພວກເຮົາສອງຄົນໄດ້ມີໂອກາດມາພົບກັບ youtuber ຊື່ດັງເນາະ ບັງເອີນວ່າ ພໍ້ກັນ
อย่าว่าเสียดังเด้อ อายเขา
ເອີ ລະ
ເນາະ ດັງເລີຍເນາະ ດັງທັງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເນາະ ແລ້ວ ກໍນອກນັ້ນກໍຍັງດັງໄປຕ່າງປະເທດເນາະ ດັງ ຫຼາຍເນາະ
ເອີ ແມ່ນ ແມ່ນ ອ່າ
ໂຕຍສອງລໍ້ເນາະ ພາທ່ຽວລາວເນາະ ອ່າ
โต่ยโย่ยสองล้อเที่ยวลาว
ตัวโยยเออมีโยยนำเนาะห้ามห้ามลืมโยยเลย
ອ່າ ໂດຍໂດຍ ອ່າ
เดี๋ยวเขาเนี่ยที่จะโอ้ยโตผมรอนะแม่
<laughs> ອ້າວ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນຕິ
อ้าว กินข้าวแล้ว
ອ່າ
ก็มื้อนี้เราพากันมานั่งกินข้าวเนาะ นั่งกินข้าวแล้วก็
อืม
พากันมารู้จัก เพราะว่าเพิ่นก็รู้จักกันน่ะ น้องเอื้อยแหล่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่นข่อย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 เป็นน้องไอเลแม่นแม่น
เป็นน้องชายแท้ๆเลยบ่ อืม เอื้อยแหล่นี่ก็เป็นหมู่ของอ้ายใหญ่เนาะ
เดี๋ยว
ไอ้ชาตรีนั่นแหละ
มานั่งอยู่ไปรู้สึกว่าบ่เห็นข่อย
ອ່າ
เอ้า
ສັບປ່ຽນສັບປ່ຽນ
ก็ได้เอ้า
ໃຫ້ ໃຫ້ເຫັນ YouTuber ເຮົາກໍໄດ້ຈື່ໜ້າຈັບຕາເພິ່ນ
เป็นยังไง อืม
ກໍເຮົາກໍຝາກຊ່ອງນຳເພິ່ນນຳ
เออเสียงมันยังสั่นอยู่ไกลๆเนี่ย
ອ່າ
อืม เพิ่นเป็นน้องอะนะของเอื้อยแหล่ เป็นหมู่ของอ้ายชาตรี แล้วก็เพิ่นมีโอกาสว่ามื้อนี้เพิ่นอยากมาโทรมานั่งมา มาลิ้นนำกันเนาะ มาโอ้ลมมารู้จักกันไว้ รู้จักกันไว้หลายหลายคนก็ดีแหล้วเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
เฮาเฮาเฮารู้จักกันไว้สร้างสร้างมิตรไว้หลายๆดีกว่าเฮาสร้างศัตรูว่าซั่นซะคือดังคำเว้าตัวโยยเคยเว้าเนาะ
อ่า
แม่น <laughs>
เออยัง
<laughs> ก็ยังจื่อบ่เออเออ
ยังจื่อได้ดีจื่อได้ดีอยู่
เอาที่ยังเป็น อ่าแฟนคลับใหม่เพิ่น
เออ
<laughs> เลยบ่จื่อโอเค
ก็
ครับ
ไม่ใช่มะนาวอีกแล้ว
ก็มื้อนี้นี่เพิ่นก็มาถามมาปรึกษาเรื่องการเฮ็ด YouTube เนาะ ก็เลยว่ามีโอกาสเลยมาเฮ็ดการ collab กันเฮ็ดถ่ายคลิปนำกันดีกว่า
อืม
มันจึ่งสิอันนั้นเนาะ สามารถให้ทุกคนมีแต่ฝากทุกคนที่ว่าเป็น เอฟ ซี โต่ยก็ฝากไปติดตามเพิ่นไว้เด้อเด้อ เพราะว่าเพิ่นก็หาก็เฮ็ด YouTube ใหม่ใหม่เนาะ
อืม
เป็นจั่งใดมื้อนี้
เห็นไหม
มื้อนี้บ่มื้อนี้ก็ตั้งใจมาหาหั้นแหละมื้อนี้นี่มา
มาร่วมกันไว้แต่ว่านี่บ่ได้
มาศึกษา
ยัง
มาแลกเปลี่ยนความรู้นำว่าซั่นซะ
อ่า ทางที่แนะนำก็แนะนำไปหมดละ เอา เอาแบบท่องเที่ยวแล้วก็ประสบการณ์ที่ได้ไปมาหลายดีกว่า
อ่า
เพราะว่าไปเดี๋ยวนี้ก็เที่ยวเหนือเที่ยวใต้มาเหนือเกือบบ่ครบละ
ปรับปรับกล้องมาเป็น
ເໜືອ ກໍມາແບບວ່າເກືອບຄົບ ທຸກແຂວງແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ກໍມາມາທາງໃຕ້ ມານີ້ປະເທດລາວນີ້ມີ ສິບແປດ ແຂວງເນາະ ດຽວນີ້ໜ້າຈະຢູ່ປະມານ ສິບສີ່ ແຂວງ ສິບສີ່ ແຂວງ ສິບຫ້າ ແຂວງທີ່ໄປມາແລ້ວ
ครับ ເອີ
สิบสี่แข็ง
ແມ່ນ
ຍັງ
โอ้
ຍັງ ຍັງດີນະ ສິບແປດແຂວງ ໄດ້ທ່ຽວສິບສີ່
เอ่อมันมันก็ดีดีกว่า
ນຶກ ນຶກວ່າ ສິບແປດ ແຂວງໄດ້ທ່ຽວ ສິບເກົ້າ ແຂວງເລີຍ
ຍັງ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 
ເອີ
ດຽວໃກ້ແລ້ວ ດຽວນີ້ກໍເລີຍວ່າມາທາງໃຕ້ ມາ ທ່ຽວທາງໃຕ້ໃຫ້ຄົບເນາະ ເພາະວ່າການທ່ຽວ ສິບແປດ ແຂວງນີ້ກໍເປັນຄວາມຝັນຢ່າງໜຶ່ງທີ່ວ່າເຮົາຢາກ
ອືມ ອືມ
ຄິດໄວ້ຕັ້ງແຕ່ຮຽນ ມ.ປາຍພຸ້ນແຫຼະ ວ່າຢາກຂີ່ລົດຈັກທ່ຽວ ເພາະວ່າຕົວເອງກໍເປັນຄົນມັກທ່ຽວຢູ່ແລ້ວຫັ້ນນະ
เป็นเป็นความฝันตรงกันเลยเนาะเนาะ
ອືມ
ที่ว่าเฮาก็มักผจญภัยคือกัน
ອືມ
แต่ว่ามันก็สิมีอันอันที่ว่าของของกล้าเฮ็ดนั่นไปบ่ได้
ເອີ
ก็เลยสิได้เฮ็ดคลิปแบบใหม่เป็นคลิป
ก็ ก็ดีเนาะการได้ไปเที่ยว เพราะว่าคนคนหนึ่งสามารถไปเห็นหลายหลายບ່ອນมันก็ มันก็โอเคแหละชีวิต อีกอย่างเราก็ยังน้อยอยู่ มีความคิดแรกแรกเลยก็คือ ตอนนั้นเนาะเรียนจบมาก็บ่รู้อยู่แล้ว
ອ່າ
เราก็เฮ็ดเวียกอยู่แล้วเดะ จบทางสถาปัตย์เนาะ
ເຈົ້າ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเวียกแล้วแม่นบ่
จบปริญญาตรี เฮ็ดเวียกมาประมาณเจ็ดเดือน
ອືມ
นั่งหมกมุ่นอยู่
จะได้ จะได้จึงว่าคือจะออกจากเฮ็ดเวียก
มันชีวิตเราใช้บ่เต็มที่เดะ เพราะว่าแต่ละมื้อนี่เราก็ต้องนั่งหน้าจอคอม
ບໍ່ເປັນ ອິດສະຫຼະ
มันบ่เป็นอิสระ มัน คือว่าแหละ เราบ่มักในการอยู่แบบว่า
อยู่ในกรอบเนาะ
อยู่ในกรอบ
อ่า
ເອີ
ก็เลยแบบตัดสินใจอยากเที่ยว เพราะว่า เออ คิดมายามหนึ่ง อ้า มานั่งนี่วะอยู่นี่วะ
ອືມ
เราก็ยังยังน้อยอยู่ ยังยังน้อยอยู่ แล้วเราก็มีความคิดว่าอยากเที่ยว แต่กี้นี่ อยากเที่ยวอยู่แล้ว ก็เลยตัดสิน
ອືມ
ก็จริง
ใจมาเบิ่งเรื่อง YouTube
โอ้
ອືມ
หลังจากนั้นอีกบ่โดนก็เราสิเสพติดช่องทางฝั่งไทยพู้นเนาะ ก็สิมีช่อง The Gaijin ช่องโจโสหยังต่างต่าง เฮ็ดเวียกแต่ละมื้อก็
ເບິ່ງ ແມ່ນບໍ່
จอมันก็เบิ่งอยู่แล้ว มันก็เฮ็ดให้เราใจแฮ่งขึ้นแล้วบัดนั้น
ເອີ ອືມ
ใจขึ้นเบิบเบิบ
มีแรง มีแรงผลักดันเด้อแม่นบ่
แม่นแม่น หลังจากนั้นเป็นครอบเอาไว้เลย
ເອີ
ว่าเดือนหน้าสิออก ที่จริงก็บ่มีไผเห็นดีดอกสิให้ออก
ตัดสินใจเด็ดขาดเลยแม่นบ่
แม่น ต้องครอบหัวหน้าไว้เลย
ບັດນີ້ຊິກ້າຄິດໄດ້ຈັ່ງໃດວ່າເຮົາອອກມາແລ້ວເຮົາຊິປະສົບຜົນສຳເລັດແນວໃດຫັ້ນນະ ຕາມຄວາມຄິດ
กล้าคิดได้จั่งใดสิวะ
ແມ່ນ ສົມມຸດວ່າເຮົາ ເຮົາອອກມາແລ້ວເຮົາ
ตอนตอนนั้นนี่
ເຮົາເຈີ ທາງຕັນ
บอกบอกไว้เลยว่าต้องลอง ต้องลองก่อน
ຕ້ອງລອງ
อย่างน้อยเรา อย่างน้อยเราคันบ่ประสบผลสำเร็จ มันก็ได้ เราก็ได้เที่ยว มันบ่มีหยังเสียหายอยู่แล้ว คันเราหมดเวียกเฮ็ดเราบ่มีเงินเราก็มาเฮ็ดเวียกก่อนใหม่ก่อน
อ่าอย่างน้อย
มีเงินก็ไปต่อ บ่ได้สิเฮ็ดเวียกเดะ
ก็มีกำไรกำไรชีวิตเนาะก็คือได้เที่ยว
แม่น แม่น แต่ก็ว่านั้นบ่ แต่เราก็วางเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราต้องเฮ็ดให้มันได้ ต้องมีเป้าหมายเราว่าเราสิเฮ็ดทุกอย่างให้มันได้ บ่ซั้นข้อยเฮ็ดสองช่องนี่ข้อยเซาแล้วเดะ เพราะว่าตัวเองนี่
ຈະຈະເຮັດ ສອງຊ່ອງຫວາ
บ่บ่ ข้อยเคยเฮ็ดแล้วข้อยเคย ช่องเคยล่มสองเทื่อ โดยที่สร้างมาด้วยตัวเอง เฮ็ดให้พันคนด้วยตัวเอง ก็คือคนติดตามหนึ่งพันคน แล้วก็มีคนเบิ่งสี่พันชั่วโมง ข้อยเฮ็ดมาสอง สอง มาสองเทื่อล่มหมด ใช้เวลากินไปสองเดือนปลาย หลายคนต้องใจออกเดะ แต่ข้อย ข้อยคิดไว้เลยว่าข้อยต้องสำเร็จ
เพราะว่า
เพราะว่าข้อยครอบพ่อครอบแม่มาละ
อืม
ตอนนั้นหั้นก็ ที่จริงเรามาเที่ยวนี่เราบ่ได้เดือดร้อนไผดอก เพราะว่าเราก็มีเงินในการเฮ็ดเวียกมาแล้วอยู่ ตอนนั้นก็ตัดสินใจซื้อกล้องซื้อโดรน พ่อแม่หยังก็ บ่ บ่เห็นดีนำดอก
โอ้ ซื้อโดรนพร้อมบ่
แม่น
เออตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ซื้อทุกอย่างลงทุนมาก็
เจ้าจะมีโลนมีโลนนำบ่
ลงทุนมาก็เป็นประมาณ เกือบสิบล้านละไป
โอ้ลงทุนบ่
แม่น พ่อแม่ก็บ่เคยบ่ได้เห็นดีนำดอกว่าเป็นหยังคือออก เป็นหยังคือลงทุนแนวนี้
อันนี้แม่น การลงทุนแม่นจะใช้เงินเอง
เงินตัวเอง เงินตัวเองทั้งหมดเลย
บ่ได้ขอพ่อขอแม่บ่
บ่ได้ขอพ่อขอแม่
คือว่า เพิ่นตั้งใจ
แม่น ตั้งใจ
มีความแน่วแน่อีหลี
ความตั้งใจนี่สำคัญที่สุด เราต้องเฮ็ดให้มันได้ แล้วก็ ตอนนั้นหั้นน่ะก็รู้สึกว่าเงินก็ใกล้สิหมดแล้วแหละ ก็ใช้เงินก้อนสุดท้ายในการเฮ็ด YouTube สุดท้ายก็จนมาฮอดทุกมื้อนี้ คันยอมแพ้แต่มื้อนั้นหั้นบ่มีทุกมื้อนี้เดะ หลังจากนั้นนี่ หลังจากช่องผ่านเนาะ เราก็เริ่มแล้วบัดนี้เริ่ม เริ่มอยากเที่ยวมาละ ตัดสินใจเลยกลับมาฮอดเรือน เตรียมเครื่องเตรียมของ ลุยเลยบัดนั้น
ลุยเลย
ไปทางภาคเหนือพู้น ม่วนเดะ
ตอนตอนนั้นแม่นผู้ติดตามอยู่แล้ว
พันกว่าคน
พันกว่าคน บ่บ่ทันมีรายได้เทื่อตอน
บ่ แต่ก็หวัง แต่ก็มั่นใจ มั่นใจในตัวเองนะว่า ไปแล้วมันต้องมีรายได้เข้ามา มั่นใจตัวเอง ก็คันเราบ่ลงมือ คันเราบ่มั่นใจตัวเองมันก็บ่เกิดดอกเฮ็ดหยังก็ดาย
แม่นแม่นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งเนาะที่ว่า คนเรา หมดทุกสิ่งอย่างแหละที่ว่าเราจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่ถ้าเราตั้งตั้งใจกับมันเราจะสุมใส่กับมัน แน่นอนว่ามื้อใดมื้อหนึ่งมันต้องประสบความสำเร็จเนาะ บ่ช้าหรือไว จะต้องประสบความสำเร็จเนาะ
ตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือ
ตัวตัวอย่างก็คือนี่แหละโตยเรานี่แหละ
เนาะ
การเฮ็ด YouTube นี่มันสิ่งที่ต้องมีที่สุดก็คือความขยัน เราเฮ็ด YouTube บ่ได้ว่าเราสิสบายไปทุกอย่างเดะ เราต้องขยันนำ ขยันถ่ายคลิปเมื่อยเมื่อยก็อดเอา เพราะว่า แต่ว่าคันว่าบ่เฮ็ดได้บ่ บ่เฮ็ดก็ได้ YouTube มันก็เวียกอิสระ เราอยากเฮ็ดก็เฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็แล้ว บ่อยากเฮ็ดก็คือบ่ได้เงิน เฮ็ดก็คือได้เงิน เราต้องขยันหมั่นถ่ายคลิปแต่ละมื้อนี่ต้องคิดละสิถ่ายหยังสิถ่ายหยัง มันต้องมีอิหยังจักอย่าง บ่ได้ บ่รู้สิถ่ายก็ต้องถ่ายนะ มันต้องมีอิหยังจักอย่างถึงผลลัพธ์มันสิออกมาเป็นแนวใดก็อย่าก่อน แรกแรก ต้องบืนขยันเฮ็ดคลิป ดีแท้ล่ะลงมื้อละสองคลิป ເບິ່ງສູ້ກັບໜ້ອຍ ປາດທິໂທ ອັນນີ້ກໍມາ ມາທາງຝັ່ງໃຕ້ເນາະ ກໍຄືວ່າແຫຼະ ມາທ່ຽວມັນຊິມີປະສົບການຫຼາຍຢ່າງ ມາເຈີສຸກກັບໜ້ອຍ ເຂົາເຈົ້າລົງຄລິບມື້ໜຶ່ງ ປາດທິໂທ ສີ່ຄລິບຫ້າຄລິບ ໄປເບິ່ງວ່າເຂົາເຮັດຈັ່ງໃດ ເຂົາເຮັດຈັ່ງໃດ
เท่าไหร่อิหยังมาลง
ได้
ຮະ
คือลงอะไรไป
หยังมาลงแต่ละมื้อ
ທຸກມື້ເລີຍ ທຸກມື້ເລີຍ
บ่
ແຕ່ວ່າຜົນລັບຂອງເຂົາອອກມາດີເດະ
อืม
ມີຍອດວິວທີ່ດີ ມີຄອນເທັນທີ່ດີ ເຂົາເຈົ້າຫາກມີແນວ ແນວເຮັດດອກ ເຂົາເປັນຄົນທີ່ວ່າກ້າສະແດງອອກ ແລ້ວກໍມີຄວາມຄິດສ້າງສັນ ກໍເລີຍແບບວ່າ ເອີ ເຂົາກໍຮູ້ສຶກວ່າ
ແບບວ່າເຂົາ ເ
ອືມ
ຂົາຈະກ້າ ຕັດສິນໃຈ
ເອົາແຮງ ບັນດານໃຈຈາກເຂົາມາ
ເອີ ເຂົາກ້າຕັດສິນໃຈ ເຂົາ ເຂົາ ເຂົາບໍ່ຢ້ານທີ່ຈະລົ້ມເຫຼວວ່າຊັ້ນຊະເນາະ
ແມ່ນ ແມ່ນແມ່ນ
ເຖິງ ເຖິງວ່າລົ້ມເຫຼວເຂົາເຈົ້າກໍເຮັດໃໝ່
ແມ່ນ
ແລ້ວກໍບໍ່ ບໍ່ຢ້ານຄຳເວົ້າຂອງຄົນອີກ
ແມ່ນ
ເພາະວ່າຄົນເຮົາຫຼາຍຄົນຫຼາຍເວົ້າເນາະ ເຮົາຊິໄປຍຶດຕິດກັບຄຳເວົ້າຂອງເຂົາມັນ ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ
ແມ່ນແມ່ນ
ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງຄິດວ່າສິ່ງໃດມັນຖືກ ເຮົາກໍເຮັດໄປໂລດ
สิ่งใดเฮามักเนาะ
ສິ່ງ ໃດເຮົາມັກ
หลักๆแม่นเฮามัก
ແມ່ນ
ມັນຖືກ ແມ່ນ
มักแล้วก็บ่ผิดอ่า
ອືມ ຮີດຄອງ ປະເພນີ
บ้านผ่านเมืองเพิ่นอ่า
ເອີ ໂອເຄ
ก็โอเค
ອືມ
ก็เฮ็ด YouTube มานี่ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องรับ แรงกดดันจากคนเบิ่งบางที
ອືມ
เพราะว่าคนเบิ่งบางคนก็อาจจะเว้าแต่แนวลบลบ แต่หลายคน
อ่า
แต่ว่าหลายคนสิมีพลังบวกหลายกว่า มันสิมีแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สิมีประมาณสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์นี่ดอก
ອ່າ
เฮ็ดให้เราก็ปล่อยปล่อยไป แต่บางทีก็ปล่อยบ่ได้ดอก <laughs> บางทีก็เกินไป
ແນ່ນອນ ຢູ່ແລ້ວເນາະ
บางทีก็เกินไป เกินไปเราก็เว้าเว้าหน่อยหนึ่งแล้วก็เงียบเงียบไป หลายอย่างเลยแหละในการเฮ็ด YouTube แต่สิ่งสิ่งที่มีก็คือความคิดสร้างสรรค์กับความขยันนั่นล่ะ ที่ต้องเฮ็ดตลอด ต้องเฮ็ดประจำ
ตอนนี้เฮาเฮาเอาลงมาทีหนึ่งสองทีคลิปหนึ่งมันก็คือว่ายังยังห่างเกินหลายเนาะ
ຍັງຫ່າງຫຼາຍ
ยังห่างหลายอ่าคันซั้นแล้วเราก็สิได้
ໄດ້ເບິ່ງຕື່ມ
เติมได้
ຂໍ ໃຫ້ລົງມື ໃຫ້ລົງມື້ລະຄລິບຊະ
อ่ะ
ຢ່າງບໍ່ໄດ້
ມື້ລະຄລິບ
เดี๋ยวคลิปอ่าโอเค
ພວກເຈົ້າໃຊ້ເວລານ່ະ ຄລິບໜຶ່ງຖ່າຍຈັກນາທີ
ສິບນາທີ
ມື້ໜຶ່ງມີຈັກຊົ່ວໂມງ
ມື້ໜຶ່ງຊາວສີ່ຊົ່ວໂມງ
แล้วที
ເອີ ພວກເຈົ້າຊິຖ່າຍມື້ລະສອງຄລິບສາມຄລິບມັນກໍໄດ້ຕົວະ ແມ່ນບໍ່ລ່ະ
ແມ່ນ
ຖ່າຍ ມື້ໜຶ່ງ ສາມຄລິບ
แต่เฮามานั่งร่วมกันเฮาก็เว้า
ຖ່າຍມື້ໜຶ່ງ ສາມຄລິບໄດ້ສາມມື້
อ่า
ອືມ
ພວກເຈົ້າຊິນອນແຊ່ກໍນອນແຊ່ກໍແລ້ວແຕ່ ຄັນບໍ່ ຄັນມັກ ຄັນມັກຖ່າຍຄລິບແທ້ໆກໍລົງມື້ລະສອງຄລິບ ຊ່ອງມັນຊິໄປໄວກວ່າ
อ่าๆๆๆ
ຖືວ່າເປັນ
ມັນມີຫຼາຍຊົ່ວໂມງ ມັນມີຫຼາຍຊົ່ວໂມງ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງເຮົາເຮັດຄລິບໄດ້ຫຼາຍຄລິບ
โอ้ถือว่า
ຖືວ່າເປັນຄວາມຮູ້ໃໝ່ ຄັນ ເຮົາບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ພໍ້ໂຕນີ້ກໍຖືວ່າບໍ່ຮູ້ເລີຍເນາະ
ความรู้ใหม่
ก็บางทีก็
ແນວຄວາມຄິດ
อืม หลายคนก็คันมีคลิป คันมีคลิปแล้วก็บ่ถ่าย มีคลิปแล้วก็บ่ถ่าย มื้อหน้าจึ่งถ่าย มันก็แล้วแต่ละคนเดะ แต่ว่าอยากแนะนำให้พยายามถ่ายให้ได้หลายที่สุดหลายกว่า
ให้มัน
คือข้อย
ให้มันอันนี้ซุมื้อเนาะ
คือข้อยนี่ต่ำสุดนี่ข้อยตั้งเป้าหมายไว้เลยว่ามื้อหนึ่งข้อยต้องได้ถ่ายได้สามคลิป
อ๋อ
บางมื้อมันก็อาจจะบ่ได้ตามที่คาดหวังหรอกแต่ว่าเราก็หวังไว้ แต่ว่าคันข้อยออกไปเที่ยวออกไปคนเดียวนี่ข้อยให้ต่ำสุดได้สามคลิป บางมื้อข้อยได้แปดคลิปก็มี
โอ้
แล้วก็เขาเขาเจ้าก็สิว่าข้อยดองคลิป ที่แท้ข้อยบ่ได้ดองข้อยถ่ายมื้อหนึ่งข้อยได้หลายคลิปแล้วข้อยก็ทยอยลง
เจ้าถ่ายแล้วจะเอาลงเลยบ่บ่ได้
ก็ถ่ายแล้วแล้วก็
ก็มีดองมีหยังอยู่บ่
มันมีวิธีหนึ่งเนาะที่เราตัดแล้วทั้งหมดเราสามารถไปวางไว้ YouTube แล้วก็ปิดเป็นส่วนตัวไว้ก่อน
โอ้เออ
แล้วบัดนั้นน่ะฮอดยามที่เราอยากปล่อยเราก็แค่ตั้งเวลาบ่ซั้นก็เราจะปล่อยตอนนี้แล้วเปิดสาธารณะแล้วก็บันทึกแล้วมันก็ปล่อยคลิปเลยอัตโนมัติก็มีแต่ถ่ายไว้แล้วก็มาเอาไว้เอาไว้เอาไว้เนาะตัวนี้เก็บไว้ แต่หลักๆที่สุดการเฮ็ด YouTube ก็ต้องวิเคราะห์ค่อยเป็น เบิ่งหลังบ้านให้เป็นรู้หลังบ้านบ่
อืม
อ่าๆมีมีมีของ
รู้อยู่เนาะ ต้องเบิ่งให้เป็นว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นจั่งใด คนที่เบิ่งเราอายุประมาณเท่าใด แล้วคนที่เบิ่งเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
โอ้ต้องต้องได้เบิ่ง
ลองเฮ็ดลองเบิ่งลองเฮ็ดคลิปหลายหลายอย่างเบิ่งว่าเป็นคลิปนี้เป็นหยังคนจึงมาเบิ่งแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ค่อยค่อยเฮ็ดไป
อ๋อ
คัน
คือว่า
บางทีข้อยก็รู้คือกันว่าคลิปใดข้อยบ่มีคนเบิ่งข้อยก็รู้ <laughs> แต่หม้องใดคลิปใดที่ที่มีคนเบิ่งนี่เราก็รู้เลยเดะ เพราะว่าคลิปมันเป็นน่าสนใจอิหยังต่างต่างเลยเนาะ
แต่แต่ว่าผู้ชายส่วนหลายนี่เขาสิเบิ่งคลิปคลิปแบบใดตาม
ความมักของผู้ชายมีหยังแหน่
ว่า หนึ่งมาก็ผจญภัย
เรื่อง
อืมผจญภัย
ผู้แสผู้สาว
เออ
เออ นี่แหละปัญหาแหละตอบโจทย์เลยตัวนี้นี่
เออ
อ่าเห็นบ่ถือว่าถือว่าเป็นความมักอันดับแรกเราว่า
แม่นแม่นแม่นเราก็ลองคิดเบิ่งเราเป็นผู้ชายเรามักหยัง
เรา เราเป็นผู้ชายเราเราเข้าใจกันดี
อ่า
แม่น
เออ
ก็ต้องเฮ็ดจั่งใดจึงสิได้แบบนั้นมาอยู่ในคลิปเรา ต้องต้องชอกหาเอาอันนี้ก็สิมีแนวแปลกแปลกใหม่ใหม่มาแหน่ ส่วนหลายก็เว้าเรื่องวิถีชีวิตของคนลาวนี่มันก็มันหลายอย่างนะ กินข้าว ใส่เบ็ดใส่มอง
อืม
ย่างไปนา
อืม
ก็สามารถเป็นคอนเทนต์ได้ทั้งหมดละอันใดก็ได้
ดีตรงตรง
<chuckles> เนาะ
ตรงแม่นบ่
ตรง
แม่น
โปรเจกต์ที่เราอันขาดไปก็อันหนึ่งก็ไปล่องเรือหา
เฮ็ดมันเฮ็ดได้หมดอยู่แต่ว่าก็ต้องจับจุดแล้วก็ต้องเบิ่งว่าเรามักตัวใดแหน่ คือข้อยนี่บางทีเขาเจ้าก็ อ๋อมีอีกมีอีกช่องทางหนึ่งที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันไปดีก็คือเป็นคลิปที่ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
แม่นมันก็ไปดียอมรับว่าไปดีแต่ว่าข้อยรู้สึกว่ามันบ่เข้ากับข้อย ข้อยเลยบ่ไปทางนั้นล่ะดีกว่า
ส่วน คลิปคลิปคอนเทนต์นี่พวกเราก็ก็คิดไปคือกันเดะ
บ่ คันว่าเราถึงจุดใดจุดหนึ่งเนาะ เรา เราก็สามารถช่วยเหลือสังคมได้นะ
แม่นแม่น แต่แต่ข้อยคิดคิดอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งที่ข้อยอยากเฮ็ดตอนข้อยไปตะโอ้ยบ่อนเขตนอกนอกข้อยคิดไว้แต่โดนแล้ว แม่นข้อยอยากอ่าเฮ็ดอาหารเลี้ยงคนที่ว่า บ่ค่อยได้มีโอกาสที่กินของดีๆก็สิเป็นแบบอยากกินแบบส่วนหลายอาหารเขาหลักๆอิหยังเกลือกับแป้งนัวแม่นบ่อยู่เขตนอก
อ๋อ แม่นแม่นคืออาหารแบบ
ข้อยเลยอยากซื้อพวกน้ำปลาซื้อซีอิ๊วซื้อน้ำมันหอยอิหยังไปแล้วก็อยากเฮ็ดให้เขาเจ้ากินลองเบิ่งจักเทื่อซี้นะ อันนี้เป็นความตั้งใจบ่แม่นคลิปบ่แม่นว่าช่วยเหลือเดะอันนี้เป็นความตั้งใจว่าอยากเฮ็ดซื่อๆ
ตะตะโอยนี่สะหวันนะเขตบ่
ตะโอยอยู่
สิไปทาง
เซกองบ่
เซกอง
อาเซกองตะโอย
เซกองบ่ เซกอง
สะหวันนะเขตก็คือแต่ว่ามี
แถวนั้นมันเป็น
ก็นะ
ก็มีแต่ว่ากระแจกกระจายกันไป
เออเออเพิ่นก็
เออมือมือใดมันสิเฮ็ดก็มามาบอกเฮาได้เนาะเดี๋ยวสิเป็นช่วยเป็น
ก็
อ่าแม่นอย่างน้อยเฮาก็
เป็นลูกมือลูกตีนเนาะ
เออพอได้เฮาประกอบส่วนนะ
น่ะไปได้บ่ล่ะมันไกลเดะ
คือกันเนาะ เออคันไปบ่ได้เฮาก็
<laughs> ขี่รถจักรไปเนาะ
เออข้อยขี่รถจักรไปเดะ
ประกอบประกอบส่วนเด้
เออประกอบส่วนเด้เออ
เออ ถึงถึงสิไปบ่ได้แต่เฮาก็ประกอบส่วนทางด้านปัจจัย
หมู่หมู่เพื่อนเบิดทุกคนก็ได้ก็ก็คือกันแต่ก็ก็แจ้งเขาแจ้งให้หมู่เพื่อนหาผู้บางคนที่ว่ามีสามารถมีความสามารถที่จะ
เออ ถึงเออ
อ่าช่วยเหลือกันได้เนาะ
แม่นๆๆ
ผู้ละห้าผู้ละสิบก็แล้วแต่เนาะ
ก็
ก็มาเป็นทุนเป็นฮอดก็หลายคนมันก็เป็นเป็นก้อนพลังอันมหาศาลเนาะ
ที่จริงก็มีแหน่แล้วมีผู้ เอฟ ซี ใจดีเนาะบางทีก็เพิ่นก็โอนมาไว้ให้ก็มีอยู่แล้วมีมีแหน่แล้ว
แม่นบ่
แม่นก็เก็บไว้นี่แหละยังบ่ทันได้ใช้เทื่อตั้งใจว่าไปพู้นก่อนจึงสิใช้
คิดว่ายังอีกเพิ่งว่าสิที่ที่มีแผนอยู่จุดนั้น
ก็กะว่าฝนมันดีกว่านี้ก่อนซะเดี๋ยวนี้มันหนักโพดฝน
แม่น
ไปนี่มันก็ลำบากเราบ่ก็ลำบากอยู่แต่ไปได้บ่ไปได้อยู่
อย่าไปหลบงานนะ <laughs>
แต่ใจอยากอยู่นำเขาเจ้าก่อนเพราะว่ามันอยู่แล้วมันสบายใจอยู่แล้วมันม่วน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้อยู่อยู่นำผู้ใดเดี๋ยวนี้ลองเว้ามาเบิ่ง
โอ้อยู่นำหลายคนเลยยูทูบเบอร์ทางนี้
แม่นบ่
คำศรีวันพินแล้วก็
เออ ยูทูบเบอร์ทางใต้เราเนาะ
คำแสงคำไหวเซอรี่แล้วก็สาวรัฐเนาะอยู่นี่อยู่นำกันเดี๋ยวนี้มีเผิ้งอาก้อยนำ
รวมๆแล้ว
อาก้อยนำอืม
แต่ว่าเผิ้งนี่คือสิกลับกลับมื้อใดก็บ่รู้ก็น่าจะประมาณหมดอาทิตย์นี่แหละได้ยินได้ยินเพิ่นว่าวันอาทิตย์นี่ล่ะ
เออก็คันสิว่าแล้วคันว่ามาสายนี่เนาะเขาจะจะรู้จักจะฮักฮักฮักกันดีว่าซั่นซะในสายอาชีพเดียวกันว่าซั่นซะจะเข้าหากันโลดว่าซั่นซะ
อุดมการณ์เดียวกันเนาะ
อุดมการณ์เดียวกัน
อ่า
อุดมการณ์เดียวกันอยู่นำกันได้
แม่นคล้ายๆคือตลกนั่นแหละคือตลกไทยน่ะเขาเจ้าเข้ากันได้เดะมักจกมกบ่หรือว่าเขาเจ้ามีเวียกมีงานหยังเขาเจ้าเอิ้นหากันโลดเป็นงานเป็นหยังเขาก็ช่วยเหลือกัน ลักษณะเดียวกันเส้นใดเส้นนั้นเนาะถือว่านี่ก็แม่นทั้งหมดเนาะที่ว่างานกินข้าวเรามายำมายำเนาะ
อ่า
บ่ได้มีหยังเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมยามเพิ่น
เออถือว่ามาเยี่ยมมายามซึ่ง
ว่า เยี่ยมยามถามข่าวว่าซั่นซะในนามเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์
เออ เออ
ชื่อดังเฮาก็อยาก
มา
ฝากฝากเพิ่นนั่นแหละ
เออมาแลกเปลี่ยนความรู้นำกัน
ก็
เออ
ว่าซั่นซะ
มีแต่มีแต่ว่าตอนนี้นี่คลิปมันก็แก่ยาวแล้วมีแต่ว่าฝากทุกคนติดตามเป็นคลิปที่สองเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเพิ่นมีคำถามในใจที่จะอยากจะมาถามอยู่แล้ว
ก็ถือ ອົດບໍ່ໄດ້ອົດບໍ່ໄດ້ຢາກຖາມແຫຼະອ້າວຜູ້
อ่ะ
ຜູ້ໃດຢາກຮູ້ວ່າຢາກຖາມຫຍັງເນາະຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ
ໂອເຄ
ມີແຕ່ວ່າໃຜທີ່ເປັນ เอฟ ซี ของโต่ยเนาะคันได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเพิ่นเด้อเพราะว่าเพื่อสิให้เพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังเป็นคันสิว่าก็มือใหม่อยู่เนาะ
ເດັກໃໝ່
มือใหม่มือใหม่หัดขับอยู่
กำลังกำลังสร้างเนาะ อ่ะ
ອ່ະອ່ະ ຈະໄດ້
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ເຈົ້າ
สบายดีเนาะบ๊ายบาย
ເຈົ້າເຈົ້າ ໃຫຍ່ເຈົ້າ